ข้อนี้โจทย์ให้อสมการมาสองอสมการแล้วให้หาค่าของ x ที่สอดคล้องกับอสมการทั้งสองนี้ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ เรามีวิธีคิดดังนี้ มาดูที่อสมการแรก เป็นอสมการที่ติดเศษส่วน เราแก้สมการโดยการหาครนของ สาม และ สี่ ซึ่งเท่ากับ สิบสอง เรานำ สิบสอง คูณทั้งสองด้านของอสมการ เสร็จแล้วย้ายตัวแปรไปไว้ฝั่งเดียวกัน สิบสอง เอ็กซ์ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ หมดไป ดังนั้นก็จะเหลือแต่สัมประสิทธิ์ ก็คือลบยี่สิบ น้อยกว่า สาม ซึ่งไม่ว่า x จะเป็นจำนวนใดก็ตาม ลบยี่สิบ มันก็จะน้อยกว่า สาม อยู่แล้ว ดังนั้น x ก็สามารถเป็นจำนวนจริงได้ทุกจำนวน ทีนี้มาดูอสมการที่สองบ้าง เราก็แก้อสมการเช่นกัน เป็นอสมการที่ติดเศษส่วน ครนเท่ากัน ส่วนเป็น สี่ เหมือนกัน เรานำสี่คูณทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของอสมการ หลังจากนั้นเราย้ายตัวแปรไปไว้ฝั่งเดียวกัน และสัมประสิทธิ์ไปไว้ฝั่งเดียวกัน ก็จะได้ว่า x เนี่ยน้อยกว่า ห้า ที่ในโจทย์ที่กำหนดมาให้ โจทย์กำหนดมาว่าค่า x ที่สอดคล้องกับอสมการทั้งสอง ซึ่งอสมการทั้งสองเนี่ยมีตัวเชื่อมและ ซึ่งตัวเชื่อมและเนี่ยถ้าเป็นเซตเราจะใช้การ intersect ก็คือใช้ส่วนที่ซ้ำกันคำตอบที่ซ้ำกันของทั้งสองอสมการ ซึ่งอสมการแรกเนี่ย x เป็นจำนวนจริงก็คือเป็นจำนวนจริงทุกจำนวน ส่วนอสมการที่สองเนี่ย x ต้องน้อยกว่า ห้า ดังนั้นเมื่อเอามา intersect กันเนี่ยคำตอบเราก็จะได้ว่า x เนี่ยน้อยกว่า ห้า